บึงกาฬครับเปิดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากพนว่านะครับ cross country enduro การกุศลเด้ enduro ก็คือระยะ ทางไกลก็คือพุละไปหอดบ้านโนนไปแล้วเขาอยู่ดูเถินกับขีดินทรายล้วนๆครับทั้งฟรีทั้งจอดทั้งมุ่นเอเล่เลยที่เขาขับบึงกันนะเมื่อวันที่
อ๋อ
6 พฤษภาคม 66 นะครับสนามการแข่งขันหาดสุขสำราญริมแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนายนฤชาโคสาศรีวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานยนต์วิบาก cross country และ enduro เด้คือระยะไกลที่ผมเล่าหันละ
อืม
การกุศลในครั้งนี้นะครับของจังหวัดบึงกาฬซึ่งจัดขึ้นโอ้ถือว่าหลายปีแล้วได้บไดจัดนี่ คนไปบึงหลายเลยพี่ดูเต็มเลยนี่นักแข่งกับว่ามันหน่อยๆโดยจะแบ่งเป็นอายุพร้อมเด้
อืม นี่บ่ เออโอ้ยเราก็ทนร้อน โอ้
แบ่งว่าเจ้าอายุ
อายุใดนี่เขาเส้นที่เท่าใดเนาะเออๆ
เด็กน้อยนี่สร้างปืนมันกำลังสิเตรียมตัวลงอันแข่งเอนดูโร
อืม
โดยการแข่งขันนะครับประจำปี 2566 เพื่อสนับสนุน ในเรื่องของงบประมาณแก่สมาคมกีฬาจังหวัดบึงกาฬ มาหลายจังหวัดเด้
โอ้มานี่เนาะ
นี่รุ่นน้อยๆก็เห็นว่านั่นเห็นว่าเต้นติดนานรุ่น
เออๆๆ เพิ่นเป็นแชมป์เด้นั่นน่ะ เพิ่นเคยเป็นแชมป์มาเด้นั่น
บ่าวปืนก็ไปแข่งกันน้ำเขานี่บึงอันของอันบุญมาทีวีเฮาส่งเขาประกวดไปผู้นึง เห็นเพิ่นเอาถ้วยโชว์อยู่เมื่อคืนนี้ ในเฟซเพิ่นบอกว่า
อืม
ซึ่งมีการจัดการแข่งขันนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬโดยมีนางแว่นฟ้าทองศรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนี่จะบึงรุ่นอันนี้รุ่นนี้รุ่นนั้น
ยกล้ออันนี้คันที่อันนี้อืม
รุ่นอย่างเขาเรียกว่ากาบ ผมก็งงว่ากาบคือยังผมก็นั่งคุยกันอยู่กับอัน
อืดโอ
นายอำเภออ้ยู่จะบึงอันนี้หาคนน้ำแล้วเนี่ยจะบึงกี่พูดเอารถ
ย <laughs> โอ้ยหดน้ำมันก็บ่ทั่วดอกรุ่นนี้
เพราะฉะนั้นรุ่นกาบก็คือรุ่นที่ว่ามอเตอร์ไซค์เวฟมันไหม
บ่
<laughs> ไปดัดแปลงมาแข่งคือรุ่นที่มันมีกาบนะ
อ๋อ
ก็เลยเอ้ารุ่นกาบมันคืออีหยังสินะผมก็ไปนั่งงงอยู่
อ๋อ บ่ได้แท้เพิ่นไปดัดแปลงมาเป็นไอ้วิบาก
แม่นเป็นดัดแปลงเป็นวิบากผมก็นั่งคุยกันในอำเภอ
อืมๆ โอ้ใส่โช้คใหม่ใส่อันนี้ใหม่เออ
ว่า รุ่นกาบรุ่นเป็นยังไงคือรุ่นกาบเป็นว่า
โอ้พู้นน่ะ
พูดนะพวกเราคนกระโดดพวกเราคนกระโดดเด้
แต่ว่าก็แรงอยู่เดะเนาะ
ว้าย ลางคันโดดโด่งโด่งพูดแล้วนี่ถ้วยรางวัลนี่
อา พู้นน่ะรางวัลถ้วยน่ะ
โดยมีในเรื่องของนางแว่นฟ้าทองศรีเนาะนายกองค์การบริหารจังหวัดบึงกาฬนายธีรพลขุนพานเพลิงนายอำเภอเมืองบึงกาฬนายธนพงษ์แสนสุภารองนายกเทศบาล เมืองบึงกาฬนายเชิดชัยเจริญดีนะครับรองปลัดเทศบาลเมืองบึงกาฬ
โอ้ยเป็นตาร้อนแท้เนาะบัดนี้
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬนี่แหละใครแน่แต่พิตตี้มองขาวๆนี่แหละ
บ่ เป็นตาร้อนกว่าหมู่เพิ่นนั่นเออเพิ่นบ่ได้ใส่ส่งขายาวนำหมู่เด้
แม่นบ่ เพิ่นบ่เสื้อกันยาวบ่
อือโอ้ยร้อนกว่าหมู่เลย
นี่ท่านผู้ว่านะครับรอง อันท่านผู้ว่านฤชาโคสาศิวิไลเพิ่นก็ไปมอบรางวัลให้นี่
อืมๆหั้นเด้ผู้รุ่นน้อยเห็นบ่นี่เออนี่ๆเอออู้ได้ที่สามเด้เพิ่นนั่นเก่งอยู่เดะนั่น
อันนี้ท่าน ปลมน เนี่ยอันนี้รุ่นอายุเด็กน้อยเด้ เดี๋ยวมาเพื่อรางวัล พร้อมกับอันน้ำมันเครื่องพร้อมเด้พื้นที่มีเงินรางวัลพร้อมน้ำมันเครื่องมอบให้
อืม
นี่
โอ้เก่งๆ
ได้ครบเลย บอกว่าบิดกันมุ่นเอเล่เลยม่วนกันกุ๊บอยู่แต่ว่าเสียดายแต่ฮ้อนนี่แหละ
นี่แถมน้ำมันเครื่องนำบ่เดี๋ยวนี้โอ้คือดีแท้
แมน โดยมีในเรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬนะครับหัวหน้าส่วนราชการชมรมกีฬาจักรยานยนต์บึงกาฬ BMC นะครับภาคเอกชนผู้สนับสนุนกีฬานักกีฬาแข่งขันนะครับมีประชาชนแล้วก็ชาวมอเตอร์คอร์สและก็เอนดูโรนะครับในเรื่องของ การเข้าร่วมพิธีเปิดงานนำกันด้วยนี่คือมอบรางวัลกันอย่างดี
โอ้
โดยนายฤทธิชาโคสาศรีวิไลผู้ราชการจังหวัดบึงกาฬ เพิ่นบอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยการดึงนักท่องเที่ยวและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มาให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยการจัดการแข่งขันนะครับบนหาดสุขสำราญที่กี้แม่น้ำโขงของบ้านเฮาเนาะที่ตะกี้เฮาไปเลาะเล่นน้ำเด้
อืม
ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาระดับน้ำโขงก็แห้งลดลงเด้จนเกิดให้เป็นหาดทรายที่มีทิวทัศน์และก็ภูเขา แนมไปเห็นฝั่งของสปป.ลาวนำ โดยมีความสวยงามคือเป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากที่มีความ unseen อยู่เบื้องหลัง
โอ้ เพิ่นสิเอาแท้บ่นี่
นี่แล้ว
เพิ่นสิบิดแท้ๆบ่นี่
เพิ่น
<laughs> นั่งซื่อๆบ่
ทดสอบซื่อ เอาแนวข้ามอย่างดิบอย่างดีพอแล้ว
<laughs>
เราชิก้ามาวิดเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้ท่าน
โอ้
แว่นฟ้าเนาะเพิ่นมาแข่งกันทางนี้ครับการจัดการแข่งขันมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจการแข่งขันกีฬาการออกกำลังกายนะครับกีฬาประเภทรถวิบากแก่เยาวชนและกับประชาชนทั่วไป ในเรื่องของการ <laughs> ทะเลทรายอาซาร่าของบึงกาฬครับ <laughs> โดยมีการรณรงค์การแข่งขันมอเตอร์ไซค์นะครับสนามการแข่งขันมากกว่าในเรื่องของบนท้องถนนมาขี่กันซะมันถูกต้องซะ
อืม อืม
ให้แก่เยาวชนจังหวัดบึงกาฬหันมาสนใจกีฬามอเตอร์ไซค์วิบากมากขึ้น
ดีกว่าไปแข่งกันอยู่ตามทาง ครับบ่นะ
อันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการท่องเที่ยวการจำหน่ายสินค้าของประชาชน สร้างอาชีพและสร้างรายได้ครับอีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬให้เป็นที่แพร่หลายอย่าง มากขึ้นเดี๋ยว
ป๊า
จะบึงดูป้าจะบึงดูจะบึงขี้ฝุ่นรถนะ
ดพุ่นน่ะพุ่งจวดเลย พุ่งเลยแหมพุ่นนี่ๆๆพุ่งเลยพุ่นน่ะลงโน่นก็พอดีฟึบโอ
พูดนะ บึงความแรงของมันนะโด๊ดแต่ละคันนะ
ยเออ
มาหลายพื้นที่นำกัน หลังการแข่งขันรุ่นพิเศษนะครับผ่านไปผู้ว่าก็ได้มอบถ้วยรางวัลนะครับของที่ระลึกให้แก่นักกีฬาซึ่งมีการแข่งขันรวมกันใน17รุ่นผู้ใด
นี่เด้ นี่เด้นี่รุ่นน้อย อืมป๊าด17รุ่น
แล้วก็มีรุ่นเอนดูโรขวัญใจบึงกาฬนะครับรุ่นเด็กอายุ10ปีรุ่น lady ก็คือผู้หญิงก็มี
อืมโอ้
รุ่นกิตติมศักดิ์ก็จะมีเฮียกิจด้วย
บ่
เข้าแข่งขันนำกัน
โอ้ซัมพอเราได้ถ้วยนำเนาะเออ
โดยบรรยากาศของจังหวัดบึงกาฬดังกล่าวก็มีอุณหภูมิ สูงถึง40กว่าองศา
41 42องศาก็ว่าไปแล้วอืม
เรียกได้ว่าฮ้อนขนาดเลยแต่ผู้ชมต่างตั้งใจเชียร์นะครับด้วยความมันแล้วก็เสียงเชียร์แล้วก็เอาใจแต่ละคนมากมายเลยก็แล้วกัน
โอ้
ซึ่งถือเป็นบรรยากาศเบาแรมก็ไปเด้
โอ้แดดร้อน อืม
แต่บ่ลงรถเลยนั่งอยู่ในรถ ซึ่งถือ <coughs> ขออนุญาตครับเป็นบรรยากาศที่ได้พบเห็นนะครับมาก โดนๆที่เห็นในจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ได้เฮียกิจนะผมไปยืนอยู่ ทั้งนี้ครับ
เรายังได้ชมเชยของเขา
มีกิจกรรมการแข่งขันครับมอเตอร์ไซค์วิบากประจำปีนำเข้านะครับไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬได้บัตรนี้ สำหรับใครจะมาเที่ยวนะครับช่วงนี้มีการในเรื่องของผู้ใดที่มาบึงการท่องเที่ยว ของบึงกาฬก็มีมอเตอร์ไซค์ให้บึงเด้อนะครับแต่ละปีเดือนนี้ละพฤษภาเมษานี่ละเพื่อเป็นการยกระดับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งถัดไปนะครับเนื่องจากบึงกาฬก็จะมียิ่งใหญ่ก็คือแข่งเรือเนาะ แข่งเรือนี่จะเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง
แม่นนะครับทางบึงกาฬเท่านี้โด่งดังนะครับใน เรื่องแข่งเรือ นะครับต่างถิ่นมาเพียบเลยเด้บ่ว่าจะมาจากพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับที่มาแข่งกัน
ฝีพายเยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าเป็นสนามที่เงินรางวัลหลายที่สุดแต่เก่า
ครับแม่นทางบึงกาฬบ้านเรารับสาย
สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัดสาหร่ายแดงและสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้